ล่ะมาอีกกันอีกเรื่องหนึ่งตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเขาก็มีความเคลื่อนไหวยังไงนะคะ
อืม จริงๆ จริงๆในผู้สื่อข่าวเนี่ยนะไปรอตั้งแต่ก่อน8โมงเพราะว่าน้องเขานัด8โมง
ค่ะ เออ ก็ใช่ไหมเขาก็จะเคลื่อนไหวแต่เช้า
เขาบอกว่าเขาจะร้องเพลงชาติไงเพราะว่าเพลงชาติไทยเนี่ยเขาร้องตอน8นาฬิกากับ 18นาฬิกาถูกไหม
เออ ค่ะ อืม
แล้วน้องเขาบอกว่าจะร้องเพลงชาติ
ค่ะ
กับยืนชู3นิ้วเนี่ยตั้งแต่ 8โมง
อืม ค่ะ
แล้วก็ร้องยาวไป12ชั่วโมงจนถึง 2ทุ่ม
เออ ก็เห็นว่าจะยิงยาวแบบนั้น
กลายเป็นว่าเมื่อเช้านี้8โมงไม่มีใครมา เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ
คุณ ตอนแรกคิดว่าคุณหลอกดาวซะอีกนะผู้สื่อข่าวคิดว่าคุณหลอกดาวคิดว่าอ้าว <chuckles> ก็นัดกัน
คือ ทั้งผู้สื่อข่าวทั้งตำรวจไปเตรียมการที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปเฝ้าดูอยู่ว่าจะมีน้องคนไหนมาร้องเพลงชาติบ้างเนี่ย
เออ ค่ะ
ตั้งแต่8โมง ปรากฏว่าไม่มีใครมา
ค่ะ
และพอมาถึงออกมายอมรับเองว่า มาไม่ทันค่ะ
<chuckles> รถติดมากเหรอ
เอารถติดค่ะ
อ๋อแต่เมื่อเช้ารถติดเยอะจริงๆหลายที่
ก็เลย ไม่ร้องแล้วนะคะเพลงชาติเนี่ยเดี๋ยวจะไปร้องตอนเย็น
ค่ะ
18 นาฬิกาเลยค่ะแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นยืนชู3นิ้วแทนแล้วก็ชูนะเริ่มต้นนี่ชูอยู่คนเดียว
อ๋อ ซ้ายแล้วก็ขวา
ชูอยู่คนเดียวคงเมื่อยมือแล้วก็บอกว่าจะสลับเวรกันชูคนละชั่วโมง
เออ ค่ะ
แล้วก็พัก10นาทีแล้วก็มาชู3นิ้วใหม่คนละชั่วโมง
แล้วเพื่อนหายไปไหน
จนถึง2ทุ่มนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นฮะ
ค่ะ <chuckles> เอาล่ะก็เลยยืนชู3นิ้วนะคะ
<laughs> ยืนเดี่ยวยืนเดี่ยว
ยืนเดี่ยวนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยยืนอยู่คนเดียวก่อนนะก็เป็นการยืนชู3นิ้วเนี่ยในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็เป็นเยาวชนที่ชื่อสายน้ำนะครับนายสายน้ำขอสงวนนามสกุลก็แล้วกันเป็นนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายบอกว่าจะยืนชู3นิ้วไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยจะเริ่ม9โมงนะคือ8โมงเนี่ยมาไม่ทัน <laughs> แล้วก็จะพักทุก1ชั่วโมงเพื่อดื่มน้ำราว10นาทีจากนั้นก็จะดำเนินกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆถ้าสนใจก็มาร่วมกันได้นะครับอันนี้ก็คือนายสายน้ำ
เออ อ้าวแล้วไม่ไปเรียนหนังสือเหรอคะเนี่ย เออวันนี้มันเปิดเรียนนะ
นั่นสิวันนี้วันจันทร์นี่นะ
ใช่วันนี้เปิดเรียนหลายๆที่เขาก็เปิดเรียนกันแบบว่า
ใช่ไหมฮะ
on-site นะคือหมายถึงว่าไปโรงเรียนกันทุกคนแล้วนะคะ
แต่วันนี้น้องไม่ได้แต่งชุดนักเรียนมาด้วย
เออไม่ได้แต่งชุดนักเรียนมานะคะ
ครับ
สายน้ำนะคะบอกว่าการดำเนินกิจกรรมวันนี้ก็อย่างที่บอกเนี่ยนะคะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีช่วงเวลาที่เขาพักด้วยแต่แดดมันก็จะเริ่มร้อนจริงๆนะคะจริงๆก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันนะคะในการทำกิจกรรมเนาะ
ครับ แดดฮะ ตรงนั้นเนี่ยแดดเลยนะฮะ
ค่ะ สายน้ำบอกว่าจะเป็นตัวหลักในกิจกรรมครั้งนี้ในระหว่างวันก็จะดูปริมาณมวลชนว่าจะมีใครเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มเติมหรือไม่หากมีผู้สนใจเข้ามาร่วมยืนชู3นิ้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ว่าอย่างนั้นแล้วก็บอกหยุดย้ำนะคะในจุดยืนบอกว่าประชาชนต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงและมีอิสระในการแสดงออกและการแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองแล้วก็มองว่าที่ผ่านมานักเรียนนักศึกษาไม่ได้ใช้สิทธิ์อย่างเท่าเทียมทั้งกับคนในครอบครัวและสังคมนะคะพร้อมกับคาดหวังให้มีผู้รับฟังเสียงของเยาวชนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.ชนะสงครามเข้ามาดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกตลอดกิจกรรมค่ะ
นี่อันนี้น้องเขาพักนะพักชู3นิ้วพักเมื่อยนิ้วนิดหนึ่งแล้วก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยก็มีการรายงานบรรยากาศว่าตั้งแต่ก่อน8โมงเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ชนะสงครามนะก็มาติดตามเฝ้าระวังสังเกตการ
ค่ะ เออ ค่ะ
ดูแลความเรียบร้อยกว่า10คนแต่เอ๊ะทำไมไหนนัดแล้วไม่เห็นมาเนี่ยบอกว่าจะมา8โมงถึง2ทุ่มไงนะไม่เจอใครแม้แต่คนเดียวแล้วก็มีแค่ช่างภาพกับผู้สื่อข่าว
ค่ะ น่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ตอนนี้ตำรวจมากกว่าผู้ชุมนุมแล้วไหมทุกครั้งเนี่ยจะน้อยกว่า
อ๋อ ใช่ คือมี แต่ตำรวจแล้วก็ผู้สื่อข่าวกับช่างภาพ8โมงเป้งเนี่ยนะถึงเวลานัดหมายอ้าว ก็ยังไม่มีใครมาทำกิจกรรมโลกออนไลน์ก็ตั้งข้อสังเกตไว้2ประการคือ1เอ๊ะเป็นความจงใจไปสับขาหลอกตำรวจหรือเปล่าสร้างความปั่นป่วนไปอย่างนั้น2นะเอ๊ะรู้ว่าผู้จัดกิจกรรมเนี่ยเดินทางมาไม่ทันเพราะว่าเป็นเช้าวันจันทร์
อืม อืม ค่ะ
8โมงครึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังรออยู่
เออ
เฝ้าสังเกตการบริเวณทางเดินเท้าฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยาแต่ก็ยังไม่มีผู้ทำกิจกรรมมาแล้ว มาตอนประมาณ 8:50 มีเยาวชนมา2ราย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือนายสายน้ำที่เห็นเป็นภาพข่าวนักเรียนชายมัธยมศึกษาตอนปลายแต่งกายไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแต่งกายเหมือนคล้ายๆลักษณะชุดออกกำลังกายเนี่ย
อืม ค่ะ
ผูกโบสีขาวที่ข้อมือนะฮะใส่กางเกงวอร์มแบบนี้ แล้วก็มีน้องพลอย นักศึกษาชั้นปีที่1เป็นผู้จัดกิจกรรมนะแสดงตัวปรากฏตัวให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนบอกว่าเดิมนัดจัดกิจกรรมกันในเวลา 8 นาฬิกาค่ะแต่เนื่องจากการจราจรติดขัดนะคะจึงมาไม่ทันเวลาแล้วก็ตัดสินใจเลื่อนเป็น
อืม
9 นาฬิกาแทน ถ้าใครสนใจก็มาร่วมได้ตลอดเวลานะคะจนถึง 20 นาฬิกาแล้วก็จะมีการร้องเพลงชาติกันในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ
นี่เหมือนมีการ warm up ด้วย
อ้าวต้องวอร์มสิฮะเพราะเดี๋ยวเมื่อย
<chuckles> เดี๋ยวยืนแล้ว
ต้องใช้การ
อา
warm up ร่างกาย
ค่ะ
9:10 น.นายสายน้ำเริ่มยืนชู3นิ้ว แล้วก็หันหน้าแบบนี้ท่านผู้ชมหันหน้าเข้าสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ภาพสื่อมากเลยนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยนะภาพนี้ต้องลงหน้าหนึ่งแน่เลยนะฮะคือยืนชู3นิ้วแล้วก็หันหน้าไปทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยท่ามกลางแดดและอากาศร้อน
เออ ค่ะ นี่ไม่ใช่3 นิ้วครึ่งใช่ไหมไม่ใช่3นิ้วครึ่งใช่ไหม
3นิ้วเฉยนิ้วก้อยเก็บไม่ครบนะฮะ
3 นิ้วอะค่ะ <chuckles>
น้องยืนเพียงแค่คนเดียว กระทั่ง 19:18 น.มีเยาวชนหญิงรายหนึ่งมาถือร่มสีดำกางให้สายน้ำ
ค่ะ
แล้วก็นี่นะฮะเนี่ยนะฮะเป็นภาพนี้แล้วก็ร่วมยืนชู3นิ้วไปพร้อมกัน จากนั้น 9:25 น.ที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานละเอียดมากเลยนะ
<chuckles>
ก็มีเยาวชนชายอีกรายหนึ่งเข้ามาสมทบนะโดยร่วมกันยืนชู3นิ้ว โดยไม่มีการกางร่มท่ามกลางแดดที่แรงขึ้นเป็นลำดับนะก็ต้องเมื่อยนิ้วแล้วก็เมื่อยแขนกันบ้างเพราะนิ้วนะฮะก็ต้องชูแขนก็ต้องกางร่มเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเมื่อยบ้างเขาบอกว่าจะยืน1ชั่วโมงแล้วก็พักดื่มน้ำราว10นาทีไปอย่างนี้จนถึง2ทุ่มครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะที่เกิดขึ้นนะคะจากกลุ่มเยาวชน แล้วก็เดี๋ยวก่อนเราจะไปพักกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับผู้สนับสนุนในช่วงของรอบวันทันเหตุการณ์นะคะช่วยทำให้เราดูแลสุขภาพกันได้มากขึ้นเพราะว่าในปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยเวลาที่รับประทานอาหารไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่เร่งรีบหรือมีภารกิจที่มากมายบางทีการรับประทานอาหารก็เพียงแค่ขนมปังกาแฟการได้รับสารอาหารก็ไม่ครบถ้วนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถทำให้ร่างกายเราได้รับวิตามินเกลือแร่นะคะก็จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นขอบคุณสาหร่ายเกลียวทองเบสค่ะสาหร่ายเกลียวทองเบสเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีและมีประโยชน์นะคะดีต่อสุขภาพสาหร่ายเกลียวทองเบสมีวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่จำเป็นต่อร่างกายสาหร่ายเกลียวทองเบสมีเลขทะเบียนอย.ผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐาน HACCP จึงมั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะโปรโมชั่นนี้นะคะถ้าจะสั่งซื้ออย่าลืมบอกฟังมาจากสถานีโทรทัศน์ News1 นะคะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆรายการรอบวันทันเหตุการณ์15 สายแรกปกติขวดละ530 บาท โปรโมชั่นตอนนี้ 5 ขวดเหลือเพียงแค่ 2,000 บาท พิเศษไปกว่านั้นนะคะ12 ขวดปกติราคา 6,360 บาท ลดเหลือเพียง 4,200 บาท รีบโทรด่วนเลยนะคะ ที่ 0824469009 0824469009 นะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณสาหร่ายเกลียวทองเบสค่ะ
ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ข่าวกันต่อครับ